สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับช่องคทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ เราเดินทางหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด อี พี แล้วครับพี่ๆวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยครับพี่ๆเรามีให้พี่ๆชมทั้งหมด ยี่สิบ รายการ สวยๆกันเลยนะครับวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติมอยากสอบถามตรงไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ หรือพี่ท่านไหนจะแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุยได้นะครับพี่ๆหรือพี่ๆท่านท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่าจาก อี พี ไหนรายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆที่เลยนะครับ ทุกรายการเราจะส่งฟรีครับมีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งดีกว่าครับ รายการที่หนึ่งเราจะเป็น เป็นตรงนี้เลยครับ เป็นกิ่งปวเรศครับตรงนี้ เป็นพระกิ่งปวเรศนี่ครับพระกิ่งปวเรศสวยๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับพระกิ่งปวเรศสวยๆอย่างนี้เลยครับพระกิ่งปวเรศนี่ครับสวยๆอย่างนี้เลยครับกิ่งปวเรศนี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับกิ่งปวเรศนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยนี่ครับกิ่งปวเรศ <coughs> นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลยรายการที่หนึ่งพระกิ่งปวเรศองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยเงี้ยนะครับนี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยพระกิ่งปวเรศครับรายการที่หนึ่งเลย <coughs> ต่อไปรายการที่สองรายการที่สองจะเป็นปิดตาแม่กระพัดหลวงพ่อนาคครับตรงนี้ปิดตาแม่กระพัดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ตรงนี้นี่ครับปิดตาเนื้อแม่กระพัดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเป็นเนื้อเมกะพัดนะครับตรงนี้เป็นเนื้อเมกะพัดเลยนะครับไปสวยอย่างนี้นะครับสวยๆอย่างนี้เลยครับสวยๆอย่างนี้เลย <coughs> นี่ครับ ครับสวยอย่างนี้เลย รายการที่สองปิดตานาเมกพัด หลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้องค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อเมกพัดนะครับองค์นี้ รายการที่สองเลย ต่อไปรายการที่สามรายการที่สามจะเป็นสีผึ้งครูบาวังครับตรงนี้เป็นตลับสีผึ้งครูบาวัง นี่ครับ เป็นสีผึ้งม้าเสพนางครับตรงนี้ สีผึ้งม้าเสพนางครูบาวัง นี่ครับม้าเสพนางสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตลับสีผึ้งม้าเสพนางครูบาวัง นี่ครับ สีผึ้งม้าเสพนาง นี่ครับ ข้างในเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่เลยข้างในเป็นอย่างนี้เลยครับ นี่ครับข้างในเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ สีผึ้งม้าเสพนางคูบาวัง รายการที่สามสีผึ้งม้าเสพนางคูบาวังองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับสีผึ้งม้าเสพนางคูบาวังครับตรงนี้รายการที่สามเลย ต่อไปรายการที่สี่รายการที่สี่จะเป็นเหรียญกิ่งลอยองค์ครับตรงนี้ เป็นเหรียญกิ่งลอยองค์ นี่ครับปาวเลศครับตรงนี้ปราบห่อหลังคุดครับตรงนี้ นี่ครับเป็นเหรียญพระกิ่งครับตรงนี้ นี่ครับเหรียญพระกิ่งเลย นี่ครับ เป็นเหรียญกิ่งลอยองค์ครับตรงนี้ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลยนี่ครับแบบนี้เลยนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สี่เหรียญกิ่งลอยองค์องค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยงามนะครับรายการที่สี่ครับตรงนี้เหรียญกิ่งลอยองค์ รายการที่สี่ครับตรงนี้ ต่อไปรายการที่ห้ารายการที่ห้าเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบพวกนี้เป็นเป็นปิดตาพระแก้วหลังแบบฝังหมุดทอง นี่ครับเป็นหมุดทองคำครับตรงนี้ ครับปิดตาพระแก้วหลังแบบฝังหมุดทอง นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ เป็นหมุดทองคำครับตรงนี้ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ รายการที่ห้าปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองคำองค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วหลังแบบฝังหมุดทองครับตรงนี้ รายการที่ห้าเลย ต่อไปรายการที่หก รายการที่หกจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบครับตรงนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับหลวงพ่อทบ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดน นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่หกรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทกับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรูปหล่อหลวงพ่อทบวัดชนแดนครับตรงนี้รายการที่หกเลย นี่ครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดรายการที่เจ็ดจะเป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบครับองค์นี้เป็นพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใจชัยมงคล นะครับเป็นขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใจชัยมงคล สวยๆเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับพระขุนแผน นี่ครับสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ แบบนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการที่เจ็ดพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกุวัดใจชัยมงคลองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบครับองค์นี้รายการที่เจ็ดเลย ต่อไปรายการที่แปดรายการที่แปดจะเป็นแม่เป๋อตรงนี้เป็นแม่เป๋อพิมพ์โบราณ นี่ครับแม่เป๋อพิมพ์โบราณ สวยๆอย่างนี้เลยครับแม่เป๋อพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับแม่เปิดพิมพ์โบราณ นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ ไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่แปดแม่เป๋อโบพิมพ์โบราณองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ รายการที่แปดครับองค์นี้แม่เปิดพิมพ์โบราณ รายการที่เก้ารายการที่เก้าจะเป็นพ่อเป๋อองค์นี้เป็นพ่อเป๋อตาแดง เนี่ยพ่อเปิดตาแดงพิมพ์เก่าครับองค์นี้ พ่อเปิดพิมพ์เก่าเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับพ่อเปิดพิมพ์เก่า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับสวยๆอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่เก้าพ่อเปิดตาแดงพิมพ์เก่าองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรายการที่เก้าองค์นี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปรายการที่สิบรายการที่สิบจะเป็นพระเชียงแสนปกโพตรงนี้ เป็นเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินนะตรงนี้ นี่ครับเป็นเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงิน นี่ครับเป็นเนื้อบุเงินนะตรงนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยเนื้อบุเงิน นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบพระเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินองค์นี้ เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลยห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเชียงแสนปกโพเนื้อบุเงินนะองค์นี้รายการที่สิบเลย ต่อไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดจะเป็นมีดหมอหลวงพ่อรวยครับตรงนี้ เป็นมีดหมอหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับตรงนี้ นี่ครับเป็นมีดหมอหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่ครับมีดหมอหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับมีดหมอหลวงพ่อรวยวัดตะโก นี่ครับ จังหวัดอยุธยานี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ หลวงพ่อรวยนี่ครับวัดตะโก นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ บอกตรงนี้เลย นี่ครับสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบเอ็ดมีดหมอนพระโลวัตโกเล่มนี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับมีดหมอนพระโลวัตโกรายการที่สิบเอ็ดเลยครับตรงนี้ นี่ครับ ต่อไปสิบสอง สิบสองจะเป็นหนังแกะโยนีครับตรงนี้เป็นหนังแกะ นี่ครับสวยอย่างนี้เลยเป็นหนังแกะเก่าตรงนี้เป็นหนังช้างครับตรงนี้ เป็นหนังช้างแกะโยนี นี่ครับเป็นหนังช้างครับตรงนี้ หนังช้างแกะโยนี สวยๆอย่างนี้เลยครับหนังช้างแกะโยนี สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสองหนังช้างแกะโยนีองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับหนังช้างแกะโยนีครับตรงนี้รายการสิบสองเลย ต่อไปรายการที่สิบสาม สิบสามจะเป็นตะกรุดหางช้างครับตรงนี้เป็นตะกรุดหางช้างเลย นี่ครับเป็นตะกรุดหางช้างครับตรงนี้ นี่ครับเป็นตะกรุดหางช้าง สวยๆอย่างนี้เลยครับตะกรุดหางช้าง นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับตะกรุดหางช้าง นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบสามตะกรุดหางช้างองค์นี้ เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับตะกรุดหางช้างครับตรงนี้ รายการที่สิบสามเลย ต่อไปสิบสี่ สิบสี่จะเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขครับตรงนี้ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยๆทุกองค์เลยครับตรงนี้ สวยๆทุกองค์เลยครับ เหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ ไปสวยอย่างนี้เลย รายการที่สิบสี่ เหรียญสี่เหลี่ยมเล็กหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าองค์นี้เอาไปในราคาห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทเลย ห้าร้อยบาทครับห้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ต่อไปสิบห้า สิบห้าจะเป็นสิงห์หลวงพ่อเดิมครับตรงนี้เป็นสิงห์เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพตรงนี้ นี่ครับเป็นสิงห์เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลยสิงห์เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับสิงห์เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการสิบห้า สิงห์เขี้ยวแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพองค์นี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับรายการสิบห้าพวกนี้สิงห์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ต่อไปสิบหก สิบหกจะเป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขครับตรงนี้เป็นตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับตรงนี้ นี่ครับตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ไปสวยอย่างนี้เลย สวยๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ รายการที่สิบหก ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้องค์นี้ เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างเงี้ยนะครับ ตะกรุดหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับนี้ รายการที่สิบหกเลย ต่อไปสิบเจ็ด สิบเจ็ดจะเป็นกล้องเงินแท้ตรงนี้ เป็นกล้องเงินแท้เลนส์แคนนอนครับตรงนี้ นี่ครับ ลูกค้าเรียกร้องหากันเยอะมากเลยครับตรงนี้ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นเงินแท้ตรงนี้ เป็นเงินแท้เลย นี่ครับ สวยๆครับตรงนี้ นี่ครับ ยังไม่เคยใช้นะครับอันนี้ ยังไม่เคยใช้เลย เป็นมือหนึ่งเลยครับอันนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับ รายการที่สิบเจ็ด กล้องเงินแท้เลนส์แคนนอนอันนี้เอาไปในราคา เอาไปเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทเลยเก้าร้อยบาทครับเก้าร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ เป็นเงินแท้วันนี้ เป็นเงินแท้เลย เงินแท้ทั้งอันเลยนะครับอันนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย นี่ครับ ส่องดีแน่นอนครับอันนี้ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย ต่อไปสิบแปด สิบแปดจะเป็นนางกวักไม้แกะตรงนี้ เป็นนางกวักไม้แกะ ครับนางกวักไม้แกะสวยอย่างนี้เลย ครับนางกวักไม้แกะ สวยๆอย่างนี้เลยครับนางกวักไม้แกะ นี่ครับไปสวยอย่างนี้เลย เป็นไม้แกะครับอันนี้ เป็นไม้แกะเลย นี่ครับไปสวยอย่างนี้นะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ สวยๆอย่างนี้เลย รายการที่สิบแปดนางกวักไม้แกะองค์นี้เอาไปในราคาเอาไปหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลยหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับเป็นไม้แกะทั้งวันนี้ ครับเป็นไม้แกะทั้งอันเลย ต่อไปสิบเก้า สิบเก้าจะเป็นเบี้ยแก้พวกนี้เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญ นี่ครับห้อยเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับพวกนี้ เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญ นี่ครับ นี่ครับกับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับตรงนี้ กับเหรียญเราเจ้าสัวหลวงปู่บุญเลย ไปสวยอย่างนี้นะครับ ครับ สวยๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับเบี้ยแก้สวยอย่างนี้เลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ รายการสิบเก้าเบี้ยแก้กับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญองค์นี้ เอาไปในราคาเจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทเลย เจ็ดร้อยบาทครับเจ็ดร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ นี่ครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญกับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญครับองค์นี้ รายการสิบเก้าเลย ต่อไปรายการยี่สิบ ยี่สิบเป็นขอสับช้างครับตรงนี้เป็นขอสับช้างเก่าเนื้อสำริด ของมงคลชั้นดีแล้ววันนี้ นะครับเป็นขอสับช้างเก่าเนื้อสำริด นี่ครับ สวยๆงี้เลย นี่ครับเป็นสวยอย่างนี้นะครับ เป็นของเก่าครับอันนี้เป็นของเก่าเลย นี่ครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับสวยๆอย่างนี้เลย รายการยี่สิบ ขอสับช้างเก่าเนื้อสำริดอันนี้เอาไปในราคาหกร้อยบาทครับหกร้อยบาทเลย หกร้อยบาทครับหกร้อยบาทสวยอย่างนี้นะครับ เป็นขอสับช้างเนื้อสำริดครับอันนี้ของเก่าเลย ก็จบไปแล้วยี่สิบ รายการที่นำให้พี่ๆชมกันในวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจอยากดูอะไรเพิ่มเติม อยากสอบถามองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านอยากแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์เข้ามาที่เบอร์ ศูนย์หกสาม สี่เจ็ดแปดเก้า สี่ห้าสี่ได้เลยนะครับ แอดเข้ามาสอบถามพูดคุย เข้ามาต่อรองราคากันได้นะครับพี่ๆ องค์ไหนเราแบ่งปันได้เราแบ่งปันให้ครับ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากปิดองค์ไหน พี่ๆสามารถโทรมาและแจ้งว่ามาจาก อี พี ไหน รายการที่เท่าไหร่ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกรายการของเราจะส่งฟรีครับ มีเก็บเงินปลายทางครับพี่ไม่บวกเพิ่มครับ พระทุกรายการเราจะส่งตรงตามปกแน่นอนครับพี่ๆสำหรับวันนี้คทาแหล่งรวมพระบ้าน อี พี นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ